พอดีได้ปลานิลมาตัวหนึ่งครับ โอ้ยไม่ใช่ที่ ได้ปลา ทับทิมมาตัวหนึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะนึ่งครับ นึ่งทำกินกับแจ่วเห็ดนะครับ ตามสูตร ลูกครึ่ง อีสาน กลาง ตกเหนือตอนล่างนะครับ เดี๋ยวลองทำดูครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทำกับข้าวครับหัวนกเขาขัน เดี๋ยว ก่อน ทำกับข้าว ขออนุญาตนิดหนึ่ง อันนี้เป็น บ๊วยครับ ดองบ๊วยข้ามปีแล้ว เดี๋ยวลอง ดับคาวนิดหนึ่ง ครับก่อนทำอาหารจะได้อร่อยๆ เยี่ยม พอดีได้ปลานิลมาตัวหนึ่งครับ โอ้ยไม่ใช่ที่ ได้ปลา ทับทิมมาตัวหนึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะนึ่งครับ นึ่งทำกินกับแจ่วเห็ดนะครับ ตามสูตร ลูกครึ่ง อีสาน กลาง ตกเหนือตอนล่างนะครับ เดี๋ยวลองทำดูครับ อันดับแรกก็ต้อง ทำปลาก่อนนะครับ ปลาทับทิมเนี่ย เนื้อเขาจะนุ่มกว่า ปลานิลนะครับ ถ้านึ่งนี่แนะนำให้ใช้ ปลาทับทิมนะครับ แต่ปลานิลเนื้อเขาก็จะหยาบๆหน่อย อันดับแรกก็ผมขอดเกล็ด ควักไส้ไปแล้วนะครับ อันดับแรกก็ต้องตัดครีบก่อน นะครับ กินไม่ได้ครีบมันไปขวางจานเปล่าๆ ตัดครีบตัดหาง นะครับ ต้องล้วงเหงือกออกด้วยนะครับ เพราะเหงือกเนี่ยมันทำให้คาว ต้องล้วงเหงือกออกก่อน เอาออกนะครับเหงือกคาว ออกให้หมดเลย เนี่ยคาวปลาส่วนใหญ่อยู่ตรงเหงือกนี่แหละครับ ถ้าเราออกหมดอะคาวก็จะไม่มี แต่ถ้าเกิดเป็น ปลานิลนะครับ ตรงใต้ท้องเนี่ยเขาจะมีสีดำๆนะครับเราต้องเอาไอ้เนี่ย ขูดขูดออกให้หมด ไม่งั้นมันจะมีกลิ่นโคลนครับ มันจะมีกลิ่นโคลน กลิ่นที่ปลาเขาไปกินโคลนเนี่ย แล้วมันมาเคลือบท้องเขาอยู่ ในการทำปลานี่ก็ ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับเวลาทำอาหาร ถ้าเราทำไม่สะอาดเนี่ยมันก็จะคาว มีกลิ่นไม่น่ากินนะครับ ถ้าเราทำสะอาดสะอาดเนี่ย มันก็จะน่ากินไประดับหนึ่งแหละ ครับ ล้างดีๆนะครับ ล้างให้สะอาดเราทำกินเองนะครับต้องสะอาดสะอ้าน นะครับ เสร็จแล้วก็มาบั้งปลา โอ้ยโดนกล้อง ครับบั้งปลา บั้งธรรมดานี่แหละครับ บางคนก็ บั้งเป็นรูปศิลปะนะครับ เอาธรรมดานี่แหละครับ ยุ่งยากเปล่าๆนะครับ โอเค ล้างทีหนึ่ง บั้งปลาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ นะครับสะอาดน่ากิน โอเคงั้นเรามาดู ต่อนะครับว่าเราทำอะไรต่อก็คือเดี๋ยวผมเอา รากผักชี โอ้ยเปลี่ยนใจเดี๋ยวเอาตะไคร้ลองซึ้งก่อนนะครับ ตะไคร้กับข่านะครับลองซึ้ง ใบมะกรูด นะลองซึ้งไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรานึ่งออกมาเขาจะได้หอมๆนะครับ ส่วน ป้า นะครับ ป้าปุ๊บ นะครับ เอารากผักชียัดเข้าไปในท้องมันเลยนะครับ ข่าตะไคร้นะครับยัดเข้าไปในท้องมัน ให้เต็มเลยนะครับ ยัดเข้าไปนะครับส่วนที่เหลือก็วางโรยไว้ข้างๆนะครับ เอาปลาวางลงนะครับ หลังจากนั้นผมนึ่งกับผักนะครับ ผักที่ผมจะใส่วันนี้ก็จะมี อะไรเนี่ยกวางตุ้งนะครับ นึ่งปลาต้องกินกับผักนะครับเดี๋ยวกินกับแจ่วนะครับกวางตุ้งใส่เข้าไป กวางตุ้งก็ไม่ค่อยสดเลยวันนี้นะครับ กวางตุ้งต้นหอม ผักชีนี่เดี๋ยว เอาไว้ใส่ทีหลังตอนใกล้ๆจะสุกนะครับเดี๋ยวมันจะเละนะครับ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป โอเค เสร็จแล้วอันนี้เป็นเห็ดฟาง เห็ดฟางนี่ฝากนึ่งนะครับฝากนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาตำกับแจ่วนะครับ เราจะมาตำกับแจ่ว ฝากนึ่งไว้ก่อน เสร็จแล้วเรา เปิดแก๊สตั้งน้ำให้เดือดรอไว้ก่อนนะครับ ผมจะยังไม่ยก ซึ้งมานึ่งเลยนะครับเพราะว่า ขอตั้งน้ำให้เดือดก่อนเดี๋ยวมันคาวอันนี้ก็ช่วยได้อย่างหนึ่งนะครับเคล็ดลับก็คือต้องให้น้ำมันเดือด พัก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 ก่อนแล้วค่อย เอาซึ้งมาตั้ง ระหว่างรอน้ำเดือด นะครับ เราก็มาเติม ความอบอุ่นของร่างกาย ให้กับเชฟก่อน นะครับมันจะได้ มีอรรถรสในการทำ กินง่ายครับบ๊วยดองบ๊วยสดดองข้ามปีรสชาติมัน หวานเลยอะนะครับเหมือนสปายเลยอะหวานหวานซ่าๆนะครับอยากให้หลายๆคนลองนะครับ ดองบ๊วยเด็ด น้ำเดือดแล้ว เดือดพลักๆขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเอาปลาที่เราเตรียมมานึ่ง เพราะเวลาเรา ใส่ตอนน้ำเดือดเนี่ย มันจะทำให้ ไม่เกิดกลิ่นคาวครับ โอเคนิ่งทิ้งไว้สัก10 นาทีนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาหอมใส่ทีหลัง หลังจากนึ่งไปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ขอเอาเห็ด ที่จะไปทำแจ่วออกก่อน เดี๋ยวจะไปตำแจ่ว หลังจากนั้นก็เอาหอมใส่นะครับ ต้นหอมผักชี ใส่ นึ่งต่ออีกสัก 10 นาที จะได้สุกๆ เห็ดที่เราออกมาเมื่อกี้ก็เดี๋ยวเตรียมไว้ทำแจ่วนะครับ แจ่วเห็ดนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูครับเป็นยังไง สูตรผมเองนะครับ อาจจะไม่เหมือนคนอื่น อันนี้ต้องขออภัยด้วย โอเค ผ่านไป 10 นาที โอเค น่าจะสุกแล้ว ปิดแก๊ส ตักดู ปลานึ่ง ง่ายๆ เบสิก เบสิก โอเค เดี๋ยวไปตำแจ่ว ตำแจ่วสำหรับผมก็ เดี๋ยวเอา เนี่ย ผมเอาพวกพริกใหญ่ มะเขือเทศ พริก หอม กระเทียมนะครับ ผมต้องเอาไปคั่วให้หอมก่อนนะครับ ต้องคั่วให้หอมนะครับ ถึงจะไปตำแจ่วอร่อย คั่วพร้อมๆ กันนี่แหละครับ อะไรสุกก่อนก็จะตักออกก่อน วันนี้อากาศไม่ค่อยดี ขมุกขมัวร้อนอึนชื้น ฝนทำท่าจะตก ดูข่าวเมื่อคืนบอกพายุจะเข้าอีก 2-3 ลูก สงสารพวกที่บ้านน้ำท่วมเมื่อก่อนเด็กๆผมเคยมีประสบการณ์บ้านน้ำท่วมโอ้ ลำบากไม่ได้หลับไม่ได้นอน ข้าวของเสียหาย สัตว์เลี้ยงเป็ดไก่ล้มตาย น่าสงสาร ไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ หลีกเลี่ยงได้อยากให้หลีกเลี่ยงไม่อยากเกิด ให้เกิดกับใครทั้งนั้นลำบาก คั่วพริกไปเรื่อยก่อนครับใจเย็นๆไม่ต้องเร่ง คั่วไปเรื่อยครับ อันไหนมันเล็กๆสุกก่อนก็ ตักเก็บไว้ก่อน อุ้ย เกือบไม่ได้กินแล้วมั้งล่ะ โอเค เรียบร้อย ครับ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยปิดแก๊ส เดี๋ยวไปตำกัน เดี๋ยวก่อนตำ ต้มปลาร้าทิ้งไว้ก่อน ไม่ได้โฆษณานะครับ เอาของพี่ไม้พี่รมพรมาต้มก่อน นะครับไม่ใช่ไม่มั่นใจไม่สะอาดนะครับขอต้มอีกรอบ เพื่อ confirm เดี๋ยวนะครับมันจะข้นไปหน่อย ขอเติมน้ำนิดนึง ข้นไปหน่อยข้นไปหน่อย ปลาร้าพี่ไม้ เข้มข้นไปหน่อยโอ้โหกลิ่นดีจังเลยครับ น่าจะไปประมาณสัก1 กิโลเมตรกลิ่น โอเคต้มทิ้งไว้ก่อน ทีเด็ดมีตรงนี้แหละ โอเคมาตำกัน ใส่พริก หอมแดงกระเทียมไปก่อนทำง่าย ตำ ตามด้วยพริกใหญ่ ตามไป ตามด้วยเห็ด เห็ดฟาง กับมะเขือเทศที่เราคั่วเมื่อกี้นะครับ ตำต่อครับ ตำพอหยาบๆนะครับ จะเรียกว่าโขลกก็ได้ จะเรียกว่าตำเลย ปรุงรสกัน ใส่ชูรสไปนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วก็เอาปลาร้านะครับ ปลาร้าที่เราต้มไว้เมื่อกี้ครับ ใส่ไป ใส่ไป ไม่ค่อยถนัดครับ เดี๋ยววางกล้องก่อน จืดไปหน่อย ใส่น้ำปลาเพิ่มไปนิดนึง คลุกเข้าไป โอ้ มะเขือเทศตำไม่ค่อยละเอียดเลย ไม่เป็นไร เละแล้ว ตักใส่ถ้วย กลิ่นหอม รสชาติยวนยั่ว แต่งหน้าด้วยใบผักชีหน่อย เพื่อความสวยงาม เรียบร้อย แจ่วเห็ดนะครับ กินกับผักสด กินกับปลานึ่งด้วย ได้อะไร ได้ใบมะกอก ได้มะเขือม่วง แตงกวานะครับ แล้วก็แจ่วเห็ดปลานึ่ง เสร็จเรียบร้อย ปลาทับทิมนึ่ง ผักนึ่ง แจ่วเห็ดฟาง ผักสด